พี่แคนอะไรแคน ซี จี จี ใช่ไหม
ใช่โหดปะโหดปะ
ไม่ได้
ดูดิแคน ซี จี จี ชัดๆ
ไม่ได้
ดูจากชื่อแล้ว ดูบ่อยสุดแล้วแคน ซี จี จี
ดูใครดูก่อน ดูใครดูใครบ่อย ดูใครบ่อย
ดูที่ดูดินไหล
อุ้ยคนคนเต็มเลยอะ
อ่ะ เออดี
ซี จี จี เริ่มหัวโชว์ดิ
โอ้โห
โหดยังโหดยัง
เลยอ่ะ
โหดยัง
ผมรู้ว่า
จอดแล้วนะ
ผมรู้นะ
เดี๋ยวดานี่
พี่พี่ผมมีอะไรบอกแคน ซี จี จี อ่ะ
ดูที่ดานี่อยู่เนี่ย ดูดินเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปชุบแป๊บนึงน้องใจเย็นน้อง
พี่ผม
ที่ดูดิ
ครับ
รู้ละพี่ไอ้พี่ฟังผมกัน ผมรู้นะแคน
ว่า
ซี จี จี เขาจะเล่นคอมทุกคน ผมเล่นเสียงเมาส์
ใช่เหรอ
ด
ผมเล่นเสียีงเมาส์
มั่วแล้วมั่วแล้ว
พี่ ผมเล่นเสียงเมาส์พี่อ่ะ
พี่เล่น
พี่เล่นในคอมปะ
เสียงเมาส์พี่ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เล่นในตอน
พี่เล่นในคอม
ใช่พี่เล่นในคอม
เล่ เรารู้แล้ว
เสียงเมาส์มันกดเนี่ย ไอ้น่านิ่งเนี่ยนะจะได้
เออ เสียงเมาส์มันกดดังยังไงนะ
ดูดู
อันนั้นมันเสียงดูดนะโหลไม่ใช่เสียงเมาส์แล้วแต่ว่าพี่ยังไม่มีเอ้ยพี่มีตังค์นี่หว่าเกิดครบสามคนเลยแป๊บนึงนะ
Okay.
สี่เหรียญน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ชุดเดินสองก็ได้ชุดเดินสาม
เออนี่
เธอเบอร์สามก่อนกับหนึ่ง
เออนี่ให้ทุกคนเลยเนี่ยลงฟาร์มตรงนี้เลยของเยอะ อะไรติดคอ มา
โอ้ไม่ดีหรอก
ไอ้ เราเจอค่ะลอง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 
เออ อุ๊ยไหน
เอ๊ะ ไม่เก็บของ
นี่เดี๋ยวพี่ยิงให้มาเร็ว
เนี่ยทุกคนได้เสียงคอมเปล่า
เอาจริงเร็ว
เฮ้ ย
อันไหนรออันไหนรอ
นายนายต้องให้จองนะพวกเรา
โอ้ ในโดตา
มันมันมีคนอยู่น่ะ
พี่ขอเล่นในคอมอ่ะผมขอเชี่ยวชาญในคอมมาดูดิ